องค์การบริหารส่วนตำบลกะไหลและเทศบาลตำบลกระโสมได้รับการคัดเลือกให้เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่นปี 2553 ของจังหวัดพังงาด้านการส่งเสริมอาชีพศาสนาศิลปวัฒนธรรมและส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม นายธำรงเจริญกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพังงามอบเกียรติบัตรการคัดเลือกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่นปี 2553 แก่อบต.กะไหลและเทศบาลตำบลกระโสมในการประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำเดือนพฤศจิกายน 2553 ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา นางอุทัยพัฒนาพิชัยวัฒนธรรมจังหวัดพังงากล่าวว่าสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพังงาได้คัดเลือกผลงานดีเด่นด้านการดำเนินงานวัฒนธรรมสนับสนุนการดำเนินงานโครงการวัฒนธรรมไทยสายใยชุมชนของสำนักงานเทศบาลตำบลกระโสมและองค์การบริหารส่วนตำบลกะไหลอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาโดยองค์การบริหารส่วนตำบลกะไหลได้รับคัดเลือกให้เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่นด้านการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมส่วนสำนักงานเทศบาลตำบลกระโสมได้รับคัดเลือกให้เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่นด้านการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนอกจากนี้ที่ประชุมหัวหน้าส่วนราชการยังได้แนะนำผู้เข้าร่วมประชุมที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่จำนวน 4 คนคือ นายสุรินทร์เพชรสังรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานายสันติแสงระวีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงานายเสริมศักดิ์ดิษฐปานผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 14 และนายชัยรัตน์นวีภาพเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพังงาส่วนผู้ที่ย้ายไปที่อื่นได้แก่นายชวีอินทระผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดพังงาได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครศรีธรรมราช
แต่ยังเร็วหน่อยนะครับเมื่อก่อน